ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอดมินเพจ Volvo เมืองพิจิตรอีกครั้งนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอ่าบรรยากาศช่วงเที่ยงบ่ายนะครับ ผมก็ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็เป็น อีกวันหนึ่งที่แอดมินจะพอมีเวลาที่จะ ถ่ายรีวิวอีกคันนึงนะผมนั่นก็คือ Volvo เก้าหกศูนย์ นะครับผม ตัวนี้วางเครื่องใหม่เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ วี วี ที ไอ คันเร่งไฟฟ้านะครับผมอ่า เดี๋ยวจะพาดู body รอบนอกครับ เราจะเห็นได้ว่า body เนี่ยที่เป็นจาก เก้าสิบสี่ มาเป็น เก้าสิบหก จะเปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจน มีจากอ่าก็คือเห็นชัดเจนเลยคือไฟหน้านะครับเป็นไฟ ตีลงหรือเขาเรียกกัน เก้าสิบหก ตาตีนะครับผมอ่ากันกระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็กันชนรูปแบบใหม่ แล้วก็ อ่าแก้มใหม่นะครับผมไฟท้ายใหม่ คือตัว เก้าสิบหก เนี่ยจะเพิ่มความมนให้กับ body มากยิ่งขึ้นครับผมจะไม่เหลี่ยมเหมือน เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ เก้าสิบสี่ นะครับผมอ่าเขาจะมีความมนโค้งนะครับผมสำหรับตัวนี้ แล้วก็อย่าลืมว่าตัวนี้เราจะพูดทุกครั้ง แม้กระทั่งคลิปเก่าของ เก้าสิบหก Exclusive นั่นก็คือ เก้าหกศูนย์ เนี่ยเป็น gen สุดท้ายที่ Volvo สวีเดนผลิตโดยแท้นะเพราะว่าพอหลังจากนั้นพอเป็น แปดห้าศูนย์ ขับหน้าปุ๊บเนี่ย คือทาทามาเทคโอเวอร์ไปแล้วนะผมก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ยังคงความเป็นสวีเดนไว้อย่างชัดเจนนะครับผม นี่จะให้เห็น body ภายนอกครับอันนี้สีจะเห็นได้ว่าอาจจะมีการเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับผม ครับ ซึ่งตัว เก้าสิบหก เนี่ยในในสายตาแอดมินครับแอดมินมองว่ามันจะมีความมนแล้วก็ บานกระจกเนี่ยจะดูค่อนข้างจะกว้างกว่า เก้าสิบสี่ นิดนึงนะครับผมแล้วก็คิ้วความเป็นโครเมียมนะผมจะเห็นได้ว่าคิ้วโครเมียมในจุดต่างๆเนี่ยนะครับผมก็เส้นโครเมียมของแต่งเขาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ มากกว่า เก้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ล้อตัวนี้นะครับผมเป็นล้ออ่า คือ เก้าสิบหก เนี่ยมีหลายมีหลายลายนะ Volvo นี่มีหลายลาย แต่ว่าแม็กเขาจะไม่ค่อยเป็นจุดเด่นเหมือนค่ายอื่นนะครับผมแม็ก Volvo นะครับผม นะครับ อันนี้ให้เห็นภายนอกโดยคร่าวๆนะครับผม ว่ามีการเปลี่ยนเป็น generation ขนาดไหนอ่ะแล้วก็คิ้ว เก้าสิบหก เนี่ยคิ้วจะคิ้วตรงขอบประตูจะไม่เหมือน เก้าสิบสี่ นะ เก้าสิบสี่ จะนูนขึ้นมานะแต่ เก้าสิบหก เนี่ยจะเรียบแล้วก็ มีอ่าโครเมียมฝังอยู่ตรงกลางนะเป็นเส้นตรงกลางตรงนี้นะครับผม มือเปิด มือเปิดก็เปลี่ยนใหม่ครับมือเปิดของ เก้าสิบหก เนี่ยจะมนมากขึ้นของ เก้าสิบสี่ เนี่ยจะเป็นเหลี่ยมสันนะครับ เก้าสิบสี่ เนี่ยจะเหลี่ยมสันคล้ายๆกับ เจ็ดสิบสี่ นะแต่ เก้าสิบหก เนี่ยจะมน curve นะครับผมอ่าแล้วคราวนี้เราจะ พามาดูภายในว่าแตกต่างจาก เก้าสิบหก Exclusive ที่เราเคยรีวิวที่ทุกคนเนี่ย ตามหากันในยังไงนะสำหรับ เก้าสิบหก อันนี้ขอเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม ไฟ แจ้งก่อนนี้ครับไฟเปลี่ยนมาใหม่นะครับผม ซึ่งคันนี้แต่ก่อนเนี่ยเราทางทางช่างศักดิ์เนี่ยจับมานะเพื่อจะปั้นเป็นพระเอก แต่คันนี้ เกิดเหตุสุดวิสัยนะครับผมเนื่องจากมี ผู้นะครับมาเห็นแล้วถูกชะตาก็เลยมาติดต่อขอรับเป็นผู้เจ้าของต่อมาก็ เราก็ได้ทำการปล่อยไปนะครับผมอ่ะคราวนี้กลับมาเรื่องรถต่อนะครับ ก็เบาะ เบาะตัวเก้าหกตัวนี้นะครับผมจะอกกระชับ นะครับหัว คือมองเผินๆเนี่ยมันจะคล้ายกับเก้าคล้ายกับเก้าสี่แต่เจนของเก้าหกนะครับตัวนี้เป็นต้องแจ้งว่าเครื่องเสียงวันโวเดิมนะครับผม กรอบลำโพงเนี่ยจะแบนราบนะครับผมไม่นูน ไม่นูนสูงเหมือนเก้าสี่เก้าสี่เนี่ยจะไม่มีกรอบให้ขึ้นนี่มาขนาดนี้นะครับผม ซึ่งอีกจุด จุดสังเกตของวันโวเลยครับว่าใครรักรถมากขนาดไหนนะครับคือ ตัวไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะครับ คือกรอบเขาเนี่ยจะแตกง่ายนะครับการที่เขาแตกง่ายก็เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบนำขวดน้ำมาวางในพื้นที่ว่างตรงนี้ พอวางปุ๊บเนี่ยการเบรกหรือว่าการที่เราขับรถเนี่ยบางทีมันกระทบเจ้าตัวกรอบครอบของเขานะครับผมมันจะแตก น้อยคันมากนะครับผมที่จะรักษาคุณภาพไม่ให้แตกคือน้อยมากนะครับผมนั่นคือ เจ้าของรถเนี่ยดูแลรถเป็นอย่างดีคือไม่การไม่มีการนำเอาขวดน้ำหรือของที่กลิ้งได้มาวางในพื้นที่ฝั่งของหลัง หลังเบาะหลังหลังผมเบาะฝั่งนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ม่านตัวนี้นะครับผมไม่เป็นไฟฟ้านะครับเป็นมือ เป็นแมนนวลนะครับต้องใช้มือเกาะเอาตรงตะขอฝั่งนี้นะครับผมอ่า ซึ่งอ่านี่คือจุดแตกต่างจาก เก้าหก Exclusive นะครับผม เก้าหก Exclusive เนี่ยอ่าคันนั้นนะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับผมจริงๆ Volvo ก็เป็นเครื่องสเปคนั้นเลยครับแต่ว่าบอดี้ภายในของ Exclusive เนี่ยเหมือนกับบอดี้ของอ่า เอส ห้าร้อย นะครับผมเขาจะมีความ First Class มากขึ้นแล้วก็อ่าจุดสังเกตอ่าจุดพิเศษตรงนี้ที่ เก้าสี่ ไม่มีแต่ เก้าหก พัฒนาขึ้นมาก็เป็นไฟอ่าเขาเรียกว่าไฟ ถ้าตามจริงๆเขาจะพูดศัพท์เต็มก็คือไฟสำหรับส่องสว่างผู้ด้านหลังหรือว่าไฟไว้สำหรับเวลาอ่าคนข้างหลังเนี่ยว่าอ่านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะใช้ไฟตรงนี้ นะครับผมอันนี้ก็เป็นหูเกาะอ่าไว้อาจอาจจะเกาะเสื้อผ้าไม้แขวนได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมคือไอตัวครอบกระจกหูช้างด้านหลังเนี่ยของเก้าสี่เนี่ยจะเป็นอ่าพลาสติกลายหนังแต่ของเก้าหกตัวนี้เป็นผ้านะครับผม ความเขาจะเป็นผ้าอย่างนี้นะครับผม ผ้าเขาเนี่ยจะตัดกับลายหลังคาเล็กน้อยนะครับ อันนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น ที่เท้าแขนนะครับผม วันโวเนี่ยนะครับ เอกลักษณ์เขาเลยเนี่ยคือเท้าแขนหลังเนี่ยเขาจะไม่ปิดกั้นตรงนี้ นะครับผมคือเขาจะเปิดได้นะครับผม ของเก้าสี่เนี่ยของเก้าสี่ช่างศักดิ์เราก็จะเปิดได้ วันโวเนี่ยเขาจะเปิดได้นะครับเพื่อนะครับจุดประสงค์ของเขาเนี่ยไว้กรณีเวลาเราไปแคมปิ้งการที่เราใส่ร่มแคมปิ้งไปเนี่ย บางทีปลายมันอาจจะยื่นจากฝากระโปรงข้างหลังนะห้องเก๋งด้านหลังเขาก็จะยื่นมาภายในนี้ได้นะครับผมคือเปิดช่องตรงนี้นะครับ เปิดช่องตรงนี้ได้นะครับ อ่าเนี่ยจะดันยากนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับ Volvo แต่ถ้าเป็นเบนซ์หรือ บี เอ็ม เนี่ย แอดมินไม่ไม่ไม่เคยเห็นว่าจะมีช่องส่วนตรงนี้นะเพราะส่วนมากเนี่ยจะตีปิดกั้นกันเลยแล้วก็จุดนี้นะผมก็เปิดได้นะครับไว้ใส่เห็นไหมครับจะมีขนาดใหญ่พอที่ใส่เอกสารหรือหนังสือสมุดแฟ้มเนี่ยที่ไม่หนาเกินไปเนี่ยได้เลยนะครับผมสำหรับกระเป๋าหรือเท้ากลางนะผม อ่านี้ของเราก็มีขายนะแต่เป็นของอ่าสเปคเก้าสี่นะครับผม เบาะเนี่ยกว้างนะครับนั่งอกกระชับนะครับผม สำหรับเบาะโดยสารด้านหลังที่ยืนเมื่อกี้ก็มีความอกกระชับนะครับอ่าแล้วก็ อ่าคราวนี้นะครับผม มาดูที่แผงประตูกันบ้างนะครับที่มีจุดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจากเก้าสี่นั่นคือบาน คือเก้าสี่เนี่ยเขาจะเป็นช่องลึกเข้าไปเลยอันนี้อาจจะกาวอาจจะหมดคุณภาพแล้วนะครับผม ทั้งมือเปิดนะมือเปิดเก้าสี่เนี่ยจะดันเอาถอยหลังแต่เก้าหกเนี่ยจะเป็นเจนอย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็ ให้บานประตูเขาเนี่ยจะมีความมนช้อยเดิมนะผมอันนี้จริงๆต้องอัดกาวเพิ่มสักหน่อยนะครับ แต่รูปทรงเขาจะเป็นลักษณะมานี้นะครับสำหรับบานประตูนะครับอ่ะแล้วก็ อันนี้ มาดูที่ ฝาทะฝาน้ำมันกันหน่อยนะครับก็ จะมี ลักษณะคำเตือนนะครับผมเรื่องการเติมน้ำมันแล้วก็อะไรต่างๆนะครับผม อันนี้ดูห้องโดยสารโดยสารด้านหลังนะครับ อ่า สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็น เครื่องเสียงของเดิมเนี่ยจะมีตรงนี้นะเป็นการใส่ดิส อ่าถ้าแอดมินจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะสิบ สิบประมาณอ่าสิบแผ่นได้นะครับผมแต่ต้องเป็นดิสแท้นะครับไม่เป็นแผ่นผีหรือว่าเป็นอ่าอะไรอย่างอื่นนะต้องเป็นดิสแท้เท่านั้นนะครับผม สำหรับตัวเครื่องเล่นของเขาที่ติดรถมานะครับผม ฝากระโปรงเนี่ยจะค่อนข้างแน่นนะครับปิดทีเดียวอยู่นะครับผมอ่าแล้วก็จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับผมเก้าหกกับเก้าสี่เนี่ยคือเก้าสี่เนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกข้างไม่มีเม็ดปลา บางคนถามว่าเม็ดไข่ปลานี่คืออะไรนะเม็ดไข่ปลานี้นะครับเวลาเปิดไล่ฝ้าหลังเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะไล่ฝ้ากระจกข้างเราได้ด้วยนะครับกรณีที่เราวิ่งผ่าฝนแล้วก็อาจจะเกิดไอหรือว่าอะไรจางๆนะครับทำให้เรามองทัศนวิสัยด้านข้างไม่ชัดนะครับผมตรงนี้เขาจะไล่ฝ้าให้ได้ด้วยนะครับสำหรับ Volvo เก้าหกศูนย์นะครับ อ่ะคราวนี้ เปลี่ยนมาเป็นผู้ขับขี่กันบ้างนะครับผมเก้าหกอีกหนึ่งอย่างนึงเลยนะครับคือแผงใต้คอเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะอ่าเรียกได้ว่าแตกหักง่ายนะครับผมส่วนมากเราจะเห็นในเฟซที่ขายกันก็จะอาจจะเป็นงานลิสซิ่งหรือว่าตอนนั้นต้องสั่งจากญี่ปุ่นหาจากเชียงกงญี่ปุ่นนะครับผมแต่ก็สภาพเราก็ต้องยอมรับนะครับผมคือจะแตกง่ายมากสำหรับเก้าหกนะครับสำหรับแผงใต้คอพวงมาลัยแล้วก็แผงฝั่งคันนู้นนะครับผมฝั่งใต้เกะฝั่งข้างคนขับนะครับ อ่ะคราวนี้ กลับมานะครับผม อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะเก้าสี่เนี่ย นะครับปุ่มเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหลี่ยมเลยแต่เก้าหกเนี่ยจะมนนะครับ ไม่ไม่ไม่เหลี่ยมอะไรขนาดนั้นนะครับผม คือพูดง่ายๆว่าเก้าหกเนี่ยจะลดความเหลี่ยมของเก้าสี่ลงมานะครับในทั้ง body แล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางส่วนนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างนึงคือเก้าหกเนี่ยนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมซึ่งเก้าสี่เนี่ยรู้สึกว่าเบาะเนี่ยจะมีสอง สองสเปคนะครับผมสเปคแรกเนี่ย อ่าเป็นเป็น manual นะครับทั้งสองทั้ง ทั้งสองข้างในคู่หน้านะครับผมและอีกสเปคคือฝั่งคนขับเนี่ยเป็นไฟฟ้าและอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นอ่า manual นะครับผม นะครับโดยที่ สองอ่าโดยที่คู่หน้าที่เป็น manual เนี่ยเขาจะมีตรงนี้ครับตรงนี้นะครับเป็นช่องใส่ของอ่าแล้วก็จะมีที่กำตรงนี้สำหรับถอยแล้วก็ที่บิดนะครับสำหรับอ่าเบาะเอนหน้าเอนหลังนะครับผมแต่ซึ่งเก้าหกตัวนี้เป็นเบาะสเปคอ่าเก้าหกเนี่ยเป็นสเปคไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับผม อันนี้อ่ะคราวนี้มาที่ตรงนี้กันบ้างนะครับผมซึ่ง ตรงที่ Volvo เก้าหกเนี่ยพัฒนาขึ้นมาที่เก้าสี่ไม่มีคือหนึ่ง ไฟตรงนี้นะก็คือไฟส่องสว่างเวลาเรือนไมล์อ่าเราเวลากลางคืนนะเวลาเปิดไฟหน้าไฟหรี่นะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นตัวปรับความสว่างว่าเราจะเอาชัดเขาสว่างขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นมี backlight เดิมเขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม อ่าด้วยอันนี้นะครับเดี๋ยวคนถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือตอนเราวางเครื่องใหม่นะครับเราไม่อยากโดยที่ Volvo เนี่ยทั่วไปครับถ้าวางเครื่องใหม่เนี่ยเกจความร้อนเขาจะไม่ค่อยขึ้นนะครับผมหรือว่าขึ้นเพี้ยนนะครับก็จริงๆแล้วการ wiring สายไฟเนี่ยมันต้องเอาถอดไม้เนี่ยไปเจาะด้านหลังและแปลงใหม่นะครับซึ่งเจ้าของคนเนี้ยนะครับผมเขาไม่อยากนะครับเขาเลย ทำการสั่งตัวนี้มานะครับแยกเอานะครับผม สำหรับความร้อนแล้วก็โวลต์แบตเตอรี่อ่าแล้วก็เสาตรงนี้ก็คือเสาอากาศนะครับผมเสาอากาศตัวนี้นะว่าเราจะให้เขายกขึ้นไหมเปิดเขาไหมให้เขายกเสาอะไรขึ้นไหมครับทำนองนี้นะครับผม อ่า แล้วก็อีกจุดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีอ่า แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นเจนของเก้าสี่เนี่ยไฟพาหมากจะอยู่ตรงคอพวงมาลัยเป็นเป็นปุ่มเดือยน้อยๆยื่นออกมาซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ ค่อนข้างลำบากนะเพราะจะกดใช้นะครับแต่เก้าหกเนี่ยเขาเป็นสวิตช์นี้เลยนะเพียงแค่กดลง อ่าแค่นี้นะครับเก้าหกอันนี้ก็เป็นไล่ไฟที่ผมแจ้งไว้นะครับเราจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์นี้นะครับผมก็คือกระจกหลังอันนี้คือกระจกข้างนะถ้าเรากดทำงานเนี่ยครับผมก็ถ้าไฟสีส้มตรงนี้ขึ้นนั่นก็คือว่าตรงอันนี้ก็คือฝ้าไล่ฝ้าหลังทำงานไล่ฝ้ากระจกข้างทำงานนะครับอ่าคราวนี้มาที่เรื่องเรือนไมล์นะครับ วันโวเนี่ยเรื่องเรือนไมล์เนี่ยไม่ยากนะครับเพราะว่า อ่าคือ ไม่ยากตรงที่ว่ามันไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยจะเห็นทั้ง บี เอ็ม และ Benz เนี่ยเขาจะมีอ่าการวัดแรงดันน้ำมันเครื่องเอย แล้วก็หลายๆอย่างนะครับแต่วันโวเนี่ยไม่มีอะไรเลยคร่าวๆเลย เกจน้ำมัน นาฬิกา ความเร็วรอบนะครับแล้วก็รอบเครื่องยนต์แล้วก็ความร้อนแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลย วอลโว่เนี่ยก็จะตัดไอ้เรื่องปัญหาพวกนั้นออกไปนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างนึงครับผม จะเห็นได้ว่าคอนโซลตัวนี้เนี่ยไม่เคยมีการเปลี่ยนลำโพงแล้วเรายืนยันนะเป็นเครื่องเสียงเดิมนะครับผมก็เลยไม่มีรอยงัดแงะแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับดอกลำโพงนะครับผม อ่าแล้วก็ อ่าคราวนี้นะครับมาที่ บังแดดนะครับ อันนี้นะครับผมไฟแต่งหน้าเนี่ยยังติดครบหมดนะครับผม ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับสำหรับคันนี้ เราเห็นได้ว่าแม้กระทั่งเสากาบหน้า A เนี่ยนะครับผมเสากาบหน้า A เนี่ย ยังเป็นผ้าเลยนะครับผมคือชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเก้าสี่เนี่ยส่วนมากอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นหนังอ่าขออภัยครับเป็นพลาสติกลายหนังแต่เก้าหกเนี่ยเป็นผ้าหมดนะครับผม อ่าแล้วก็คันนี้มาที่เรื่องพวงมาลัยนะครับผม เรื่องพวงมาลัยขออนุญาตเปิดเลนส์วายนะครับ ก็มีการใช้งานก็มันก็จะเป็นรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่า พวงมาลัยเก้าหกเนี่ยค่อนข้างจะมีหลายแบบมีทั้งครึ่งลายไม้นะครับผมแล้วก็เป็นเป็นหนังแล้วก็เป็นหนังสีครีมทั้งหมดแล้วก็หนังสีครีมครึ่งลายไม้ก็มีนะครับผมอ่า เท่าที่แอดมินได้ได้ดูได้เห็นในในตามอ่ากลุ่มขายอะไหล่ของ Volvo นะครับผม อ่าคราวนี้มาที่เรื่องเครื่องเสียงครับเครื่องเสียงเนี่ยของ Volvo เนี่ยตอนที่แอดมินทำกับอ่าช่างอ่ากับช่างหนึ่งแล้วก็ช่างศักดิ์นะครับ Volvo เนี่ยเขาจะมีรหัสของเขานะถ้าเกิดเราถอดเครื่องเสียงเข้ามาเราต้องกดรหัสของประจำเครื่องเสียงให้ถูกนะครับรู้สึกว่าถ้ากดผิดหกครั้งเนี่ยต้องทำการถอดใหม่เพื่อเป็นการรีเซ็ตเพื่อได้โอกาสกดรหัสใหม่นะครับผม ซึ่งรหัสของเขาเนี่ยถ้าเป็นรถเดิมสไตล์เดิมจริงๆนะครับผม อ่าอันนี้ได้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะครับก็คือฝา อ่าฝาช่องใส่ของฝั่งนี้นะครับถ้าเราถอดเขาออกมาเนี่ยมันจะมีแผ่นสติกเกอร์น้อยๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขนั่นคือรหัส ของเจ้าเครื่องเล่นประจำตัวรถนะถ้ารถคันนั้นไม่เคยเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ส่วนนี้นะครับ อ่าหรือว่าบางคนในเจ้าของอาจจะจดไว้กันลืมก็มีนะครับผมอ่าสำหรับเรื่องเครื่องเสียงนะครับซึ่งเครื่องเสียงเดิมเนี่ยของ Volvo นะครับก็สามารถปรับได้ทั้งอ่าเสียงกลางเสียงทุ้มเสียงต่ำนะครับผมหรือว่า balance ของเสียงได้ด้วยนะครับผมซึ่ง เจ้าเครื่องเล่นตัวนี้ครับอ่านได้ก็คืออย่างที่เราบอกเรามี ซี ดี แล้วก็แค่เทปเท่านั้นนะครับผม ถ้าเป็นการเครื่องเล่นเดิมของเขานะครับแล้วก็มาที่ระบบแอร์นะผมแอร์ตัวนี้ก็จะมีคำว่า auto เพิ่มมาแอร์ auto เพิ่มมานะครับแล้วก็ปุ่มอุณหภูมิเนี่ยจะเหมือนเก้าสี่กับเจ็ดสี่ เก้าสี่กับเจ็ดสี่คือเป็นแถบอ่า แถบฮีเตอร์กับแถบลมลมร้อนลมเย็นละครับนะผมก็จะเป็นแถบสองแถบแต่เก้าหกเนี่ยเป็นตัวเลขอุณหภูมิบอกได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ ส่วนเก๊ะนะครับผมขออภัยเปิดขออนุญาตเปิดนะครับอ่าส่วนเก๊ะของเขาเนี่ย ถาดเนี่ยจะไม่เป็นหลุมให้ใส่เหมือนเป็นถาดวางแก้วเหมือนพวกอ่าเจ็ดสี่เก้าสี่แล้วนะแต่เป็นถาดช่องเหลี่ยมนี้ อาจจะวางได้นะแต่อาจจะอาจจะไม่เฉพาะอะไรขนาดนั้นเหมือนแต่ก่อนนะครับ สำหรับถาดใส่ของนะครับ พอแอดมินได้ขึ้นมานั่งในจุดนี้ก็รู้สึกว่า มันโอบกระชับสำหรับเบาะของ Volvo ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วคือเบาะมันนั่งสบายนะครับผมสำหรับ อ่า Volvo นะของเรานะครับผมอ่าแล้วก็จะเห็นได้ว่า เก้าหก เนี่ย จะมีการเพิ่มคิ้วโครเมียมเข้ามาในในในคอนโซลหน้านะครับผม คือยาวมาจากฝั่งคันนู้นเลยฝั่งประตูบานประตูฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ยาวจนมาถึงช่องคอนโซลแอร์ฝั่งกลางแล้วก็มีอีกหน่อยคือฝั่งนี้ยาวจนมาถึงนี่เลยนะครับผม ซึ่ง อ่าแอดมินเนี่ย ก็อย่างที่บอกแล้วส่วนตัวถ้าถามว่ารถยุโรปค่ายไหนที่นั่งนิ่มเบาะนิ่มที่สุดอะดีกว่าเบาะนิ่มที่สุดก็คือ Volvo แหละครับผมเพราะว่า เบาะเขาเนี่ยค่อนข้างจะหนานะครับเราจะเห็นว่าพื้นความหนาเขาเนี่ยหนามากนะครับผมมันเลยทำให้เวลาเรานั่งเนี่ย ขนาดคนตัวใหญ่แอดมินนั่งยังว่ามันนิ่มสบายนะครับสำหรับคนที่สรีระตัวเล็กก็อาจจะได้ว่ามันอาจจะเป็นโซฟาในรถเลยก็ว่าได้นะครับผมอ่าแล้วคราวนี้ก็กลับมาที่เรื่องเกียร์ของเราสักหน่อยนะครับก็คืออ่าก็ park อยู่กับที่ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D นะครับเดินหน้าอันนี้ก็เกียร์ D สาม นี้ก็สำหรับลงเนินขึ้นเนินนะครับอ่านี่ก็เป็นสเปคเกียร์ของเขานะว่า อ่าตัวนี้รู้สึกว่ามันถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะหรือว่าใครมีข้อมูลที่จะมาเสริมก็ได้นะผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเผื่อบางทีแอดมินอ่ารู้เท่าไม่ถึงนะครับผมอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนเกียร์ถ้าเป็นเกียร์เดิมเครื่องเดิมของ Volvo นะครับผมโหมดนี้มันจะรู้สึกว่าเปลี่ยนเกียร์แบบค่อนข้างจะสปอร์ตออกตัว อ่าออกตัวรู้สึกว่ามันสปอร์ตมากขึ้นนะไม่ไม่ไม่นั่นนะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะ ตัว W นี้อ่ามันจะให้รู้สึกว่าการเปลี่ยนเกียร์อะไรเนี่ยมันนุ่มไอ้ตรงอักษรตัว E ตัวนี้ก็จะ อ่า เปลี่ยนขับขี่รถบ้านทั่วไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เบรกมือก็เปลี่ยนไปนะมนโค้งมากขึ้นนะไม่เหลี่ยมสันเหมือนของเก้าสิบนะครับ แล้วก็อ่า คอนโซลกลางนะเปิดลักษณะนี้นะครับเท้าแขนกลางนะครับจะประมาณนี้นะผมอ่าแล้วก็คราวนี้ แล้วเราไปชมห้องเครื่องกันนะครับผม ชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่าเครื่อง หนึ่ง เจ วี ไดคันเร่งไฟฟ้าของเราที่ช่างศักดิ์เป็นคนวางกับมือนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้โช้ค คู่หน้าเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วนะครับ อ่าคราวนี้มาถึงที่ห้องเครื่องแล้วละนะครับผม บางคนถามว่าเครื่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยพอถ่ายรูปลงนี้จะถามว่าตัวที่ยื่นมาเนี่ยคืออะไรนะผม โดยเชียงกงที่เราไปซื้อทำการซื้อเครื่องเราก็ถามเขาเขาก็แจ้งมาว่ามันเป็นตัว อ่า memory ปากไฟฟ้าของมันนะครับผมตรงนี้นะครับส่วนที่ยื่นออกมานะครับผม อันนี้เราก็เอานำกล่องเครื่องไว้ข้างนอกแล้วก็ทำการใส่กล่องกำบังเผื่อบางทีเราล้างรถหรือว่าวิ่งผ่าฝนหรือว่าอะไรต่างๆน้ำจะได้ไม่ทำการเข้าเครื่องนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้เป็น header ญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งตอนนั้นจริงๆก็ว่าจะเอาไปทำการชุบนั่นแหละครับ แต่ว่าไปๆมาก็ไม่ได้ชุบนะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้สำหรับเครื่อง หนึ่ง เจ วี คันเร่งไฟฟ้าของเราตัวนี้นะครับผม ในเพจบอดี้รถนะครับ ยังมีอยู่ครบหมด นะถูกต้องนะครับ ก็อันนี้สำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับ เก้าหก คันนี้เพราะว่ามีหลายคนถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะรีวิวนะเพราะว่า <laughs> แอดมินบอกว่าจะรีวิวหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่ว่างไม่สะดวกมีงานแทรกไปเรียนบ้างแล้วมันก็ ทำให้ไม่ค่อยได้รีวิวอ่าวันนี้สะดวกรีวิวแล้วนะครับผมก็ นำมารีวิวให้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็รถเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะครับเก้าหกมันต่างจากเก้าสี่ยังไงมันลักษณะไหนเป็นยังไงนะผมถ้าวางเจในลักษณะนี้แล้วรถจะอยู่ใน body ไหนลักษณะไหนนะครับผมอ่ะ ก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ทางช่อง YouTube ของเราหรือว่าในเพจ Facebook ก็กดติดตามในทั้งเพจอ่า Volvo เมืองพิจิตรนะครับผมโดยที่เพจเนี้ยเราจะเน้นเกี่ยวกับการอ่าเคลื่อนไหวงานซ่อมของหน้าอู่เรานะว่ามีเคสไหนมาใหม่หรือว่าเราซ่อมงานอะไรนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นมิตซูนิวแลนเซอร์ของเรานะผมก็ เราจะอ่าเน้นเกี่ยวกับว่าเป็นช่องลงรูปเวลาเราถ่ายรูปสวยๆเจอรถของลูกค้าที่อ่าเราขออนุญาตถ่ายรูปเพื่อทำการเก็บเป็นอัลบั้มในความทรงจำว่าเราเคย service นะผมรถของยี่ห้อนี้อย่างนี้นะผม อ่าเราก็จะทำการลงที่อ่า มิสอ่ามิตซูนิวแลนเซอร์พิจิตรนะครับ by โสพลนะครับแล้วก็ จะลงเกี่ยวกับอะไรค่อนข้างเยอะที่เพจนั้นนะก็ฝากติดตามทั้งสองเพจของเราด้วยนะครับแล้วก็เพจ YouTube วอลโว่ พิจิตรด้วยนะครับผมแล้วก็จะแชร์ลิงก์ของ YouTube ขึ้นมาหน้าเฟซนะของเราด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้แอดมินเพจ Volvo เมืองพิจิตรก็ขอฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ